อ่ะสวัสดีครับผมมาลองลำโพง soundbar Klipsch นะครับผมเป็น Cinema สี่ร้อย นะฮะนี่ครับมีซับเอ่อวูฟเฟอร์นะครับเป็น wireless นะฮะเนี่ยเข้าหาเข้าหากับตัว soundbar เลยนะครับผมเนี่ยนะฮะอ่าอันนี้ต่อลองช่อง optical อยู่นะครับผมเนี่ยนะฮะนี่เป็นรีโมทของเขานะฮะอ่านี่นะฮะอ่าขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะฮะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับอ่ะนี่นะฮะ อ่านี่รีโมทนะฮะเดี๋ยวลองลดเสียงครับ เป็นสเกลนะฮะ
雪落天
นี่ครับเป็นสเกลนะฮะเนี่ยครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ
人更
อ่า แล้วก็มีระบบอ่า แอล อี ดี นะฮะนี่ฮะ
红
พักหน้าจอนะฮะ
多苦
นี่ฮะพักหน้าจอนะฮะ
落心
อ่า แล้วก็อ่าเบา sub เพิ่ม sub ได้นะครับผม
花
แล้วแต่เราเนี่ยฮะ sub ก็จะหายไปเสียงนะ
人
นี่เพิ่มนะ
心，
เพิ่มสุดเลยนะ
谁知明是
ตึบๆเลยนะฮะ ดอกจะอยู่ด้านล่างนะครับผม
少
นี่นะฮะดอกอยู่ด้านล่างนะฮะเติบๆเลยนะฮะอ่า
歌声遇见
แล้วก็มีโหมดลูกเล่นเยอะมากครับผมนี่นะ เป็น dialog นะฮะอ่าเนี่ยฮะ แล้วก็มีโหมดกลางคืนด้วย night
去
นะฮะแล้วแต่เราจะใช้นะครับผม อันนี้ลองเอ่อ surround นะครับ S U R นี่นะฮะถ้าไม่ใช้ก็ออกได้นะครับ เสียงดีมากนะฮะ
人
ภาพสวยนะครับ ไม่มีตำหนิเลย
知
อ่าเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังเนี่ยครับมีต่อ optical นะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ต่อเข้าทีวีนะครับ ดูเน็ตฟง Netflix ได้เลยนะฮะ อ่า แล้วก็สามารถต่อ sub out ได้อีกตัวนะฮะ นี่ฮะ จะมีช่องต่อ sub นี่นะฮะ แล้วก็มี ยู เอส บี ด้วยนะฮะเดี๋ยวต่อ ยู เอส บี ไว้นะครับ ด้านหลังสวยมากครับ โอเคครับผม สวยมากครับ ขอบคุณมากครับ